สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันอังคารที่ เก้า เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะลูก เดือนทั้งหมดมี สิบสอง เดือน เดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์จะมีทั้งหมด สามสิบ วัน เอ๊ะ สามสิบ นี่มีเลขอะไรนะ เด็กๆลืมหรือยังคะ สามสิบ มี สามนำศูนย์ ค่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆเจอกับคองนะคะ เราจะมาทบทวนพยัญชนะไทย แล้วก็สระทั้งหมด แปด ตัวที่เราเรียนไปแล้วนั่นเอง เด็กๆจำได้ไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยคองนะ ทบทวนไปพร้อมกันนะคะอ่ะเด็กๆเห็นไหมลูก เดี๋ยวเรามาทั้งหมดมีทั้งหมด สี่ แถวนะคะ ลูก เด็กๆเห็นตัวเลขไหมคะ แถวที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แถวแรกเลยนะคะ แถวที่หนึ่งกอไก่ จากซ้ายไปขวามือนะคะลูก กอไก่ ต่อไปค่ะ ทอทหาร จอจาน มอม้า พอพาน นอหนู ชอช้าง หอหีบ แถวที่สามค่ะ ลูกแถวที่สามนะคะ วอแหวน เริ่มที่วอแหวน ตอเต่า ลอลิง ออ่าง แถวสุดท้ายค่ะ ลูกแถวที่สี่ แถวที่สี่นะคะ บอใบไม้ ปอปลาหน้าใบวอใบไม้กับปอปลามาคู่กันเลย บอใบไม้ไม่มีหางยาวนะคะ ปอปลาหางยาวเลยเส้นบรรทัดขึ้นไป ดอเด็ก แล้วก็สอเสือค่ะ พยัญชนะเด็กๆจำได้หมดหรือยังลูก นี่คือพยัญชนะไทยนะคะ ต่อไปจะมีสระด้วยนะคะ เราจะทบทวนสระทั้งหมด แปด ตัวที่เราเรียนมานะคะลูก แถวที่หนึ่งเหมือนเดิมเลย จากซ้ายมือไปขวามือนะคะ ลูกแถวที่หนึ่งนะคะ สระอะ สระอะมีสองหัวที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ลูกสระอะจะอยู่ข้างหลังพยัญชนะนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมกันทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะ กออะกะ ทออะทะ จออะจะ มออะมะ ต่อไปค่ะ แถวที่สอง เด็กๆเห็นไหมลูกสระอะไรนะ มีใครจำได้บ้างหรือเปล่า สระอาค่ะ สระอาลากข้าง คำแรกเลยนะคะ แถวที่สอง พออาพา นออานา ชออาชา หออาหา ต่อไปแถวที่สามค่ะ วอแหวนนะคะ เด็กดูที่วอแหวนนะลูกแถวที่สามนะคะ สระอะไรลูกอยู่ข้างบนพยัญชนะแบบนี้ สระอิค่ะ สระอิไม่มีขีด วออิวิ ตออิติ ลออิลิ ออิอิแถวสุดท้ายค่ะแถวที่สี่สระอะไรลูกคล้ายๆสระอิเลยแต่เพิ่มขีดขึ้นมามีหนึ่งขีดเป็นสระอีสระอีมีหนึ่งขีดแถวที่สี่นะคะลูกเราไปอ่านพร้อมกันค่ะบออีบี ปออีปีดออีดีสออีสี ต่อไปเป็นสระอึแถวแรกนะคะลูกจะมีทั้งหมดสี่แถวใช่ไหมคะแถวที่หนึ่งสระอึสระอึมีวงกลมๆกออึกึ ทออึทึ จออึจึมออึมึแถวที่สองค่ะสระอือสระอือเด็กๆเห็นใช่ไหมลูกพิเศษกว่าตัวอื่นใช่ไหมคะเขาจะตามด้วยออ่างมาด้วยถ้าไม่มีตัวสะกดเขาจะมีออ่างมาด้วยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คำคำนั้นมีตัวสะกดตามมาออ่างก็จะหายไปนะคะลูกพออือพือนออือนือชออือชือหออือหือแถวที่สามค่ะสระอุสระอุอยู่ข้างล่างนะคะลูกข้างล่างพยัญชนะวออุวุ ตออุตุ ลออุลุออุอุแถวสุดท้ายค่ะแถวที่สี่จากซ้ายไปขวานะคะลูกสระอู บออูบู ปออูปูดออูดู สออูสูค่ะอ่าเด็กๆเห็นไหมลูกอ่าแถวนี้นะคะสระอะ คุณครูจะให้เด็กๆเขียนลงในกระดาษ เด็กๆจำได้ไหมคะที่เราเรียนมาแล้วนะคะเด็กๆเขียนเขียนเหมือนที่เราเรียนในคลิปวิดีโอที่ผ่านมาใช่ไหมคะเด็กๆเห็นไหมแถวแรกเป็นสระอะให้เด็กๆเขียนแบบนี้นะคะแถวที่หนึ่งเป็นสระอะ แถวที่สองเป็นสระอาแถวที่สามเป็นสระอิแล้วก็แถวที่สี่เป็นสระอีแค่นี้นะคะแค่สี่ตัวก่อนนะคะลูกสี่แถวก่อนนะทวนอีกรอบนึงค่ะสระอะ สระอาสระอิแล้วก็สระอีแค่นี้นะคะเด็กๆเขียนมาเด็กๆไม่ต้องเลือกพยัญชนะเหมือนคุณครูก็ได้เด็กๆเลือกพยัญชนะตัวที่เด็กๆชอบแต่ให้มีครบทั้งหมดสี่สระได้แก่สระอะ สระอาสระอิและก็สระอีค่ะสำหรับวันนี้เราบายบายพบกันแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ